สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับคุณพ่อพาทำครับผม วันนี้ผมมาดูมันนะครับ อันนี้เป็นแปลงมันที่ผมปลูกไว้นะครับ เป็นพันแปดหนึ่งเนาะ นี้ก็จะเข้าสองเดือนแล้วครับ เพราะว่าผมปลูกเมื่อวันที่หนึ่ง มิถุนายนนะครับสองห้าหกหกเนาะ เนี่ยหนึ่งมิถุนา มันจะเข้าสองเดือนละอีกไม่กี่วันก็เดี๋ยวจะสิ้นเดือนแล้วครับผม ตอนนี้ก็สภาพนะครับสองเดือนนะครับ มันสองเดือน สภาพดินก็มีการแตกนะครับ แตกระแหง อันนี้ยังไม่ได้จอกใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ทุกคน เพราะว่า ยังไม่มีเวลาเลย มัวแต่รับจ้างเขานะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ดินมันแข็งด้วยครับ ดินมันแห้งมากนะครับ เพราะว่ามัน มันไม่เจอฝนเลยครับแม่พี่น้องดูอะ แต่ก็ถือว่าผ่านนะครับ ปีนี้ผมว่าผม มันผมพอใช้ได้นะครับ ผมมาฉีดยาดูดซึมไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ผมนี่ ดูฮะทุกคนเห็นไหมครับ นี่ นี่คือระบบรากมันกำลังเดินหากินนะครับเนาะ ถ้าเกิดช่วงนี้ถ้าเกิดเราได้ใส่ปุ๋ยนะครับ มันจะเหมาะมากเลยนะครับ เพียงแต่ว่าผมยังไม่ได้ใส่ครับ มันดินมันแห้งมากครับผม ดูวะ ดินแถวบุรีรัมย์นี่ก็ก็จะสมบูรณ์นะครับ จะดีหน่อยนะครับ บางพื้นที่อาจจะไม่ได้แบบนี้นะครับ นี่ครับนี่ ต้นมันจะเข้าสองเดือนครับผม เนี่ยไอ เอ่อพอดีมีพี่ๆหลายท่านนะครับ ทักมานะครับ สอบถามนะครับว่า ไอ้ต้นมันที่เราไม่ได้เสียบนะครับ เห็นไหมครับทุกคน อันนี้ผมเสียบนะครับเนาะตรงนู้นผมเสียบ แต่ไอ้ต้นมันสองต้นสามต้นเนี้ยเนี่ย คือเราไม่ได้เสียบนะครับ มันเกิดขึ้นเองนะครับเขาเรียกว่ามัน มันมันหล่นนะ จากที่เราตัดเง่ามันใช่ไหมครับ แล้วพอเราไถปุ๊บ เง่ามันอยู่ในเนี้ยเนาะพอเราไถ ดินมันกลบนะครับ มันยกล่องอยู่อยู่ข้างในเนี้ย ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ ผมแนะนำไปแล้วว่า ถ้าเกิดว่ามันอยู่กลางร่องเนาะสมมุติว่ามันอยู่กลางร่องแบบเนี้ย กลางร่องอ่ะ คุณเก็บไว้เถอะ แต่ ที่คุณต้องเก็บคือว่าอะไร ถ้าเกิดต้นมันสมบูรณ์แบบนี้นะ สวยแบบนี้นะ คุณเก็บไว้เลยนะครับ คุณไม่ต้องเอาออกนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นโรคใบด่างอะไรแบบนี้คุณเอาออกไปเถอะ แต่อันนี้ผมเสียบไง ผมเลยเอาไว้ เพราะอะไร เพราะว่าอย่างน้อยมันอยู่ในร่องนะครับ บนร่อง บนร่องมันเนาะ เวลารถที่รถไถเขาดุดนะครับ รถไถมันดุดอะยังไงอะไอ้มัน มันที่มันหล่นแบบนั้นอะที่มันงอกเองตามธรรมชาติแบบนั้นอะมันก็มีหัวเหมือนกันนะครับผม อ่า ก็อยู่ที่ดุลพินิจของเกษตรกรนะครับ ของพ่อแม่พี่น้องเองนะครับ ว่าเราจะเก็บไว้ดีไหม หรือว่า เราสมควรเอาออก เพราะว่าบางครั้งนะครับ มันถี่เกินไป มันเยอะเกินไป มันอาจจะทำให้การ เอ่อดูดซึมปุ๋ยกินกินปุ๋ยมันจะแย่งกันนะครับ มันจะแย่งปุ๋ยกันเนาะมันจะทำให้ต้นมันอ่ะมันขาดนะครับขาด มันจะไม่สมบูรณ์เท่าเต็มที่นะครับนี่โอ้โห ดูสองสองต้นนี้นะครับแม่พี่น้อง เอ่อระยะห่างของต้นมันที่ผมปลูกเนี่ยนะครับก็ นี่สองต้นเนี้ย จะอยู่ที่นะครับเจ็ดสิบถึงแปดสิบเซนครับผมเพราะว่าผมจะปลูกห่างครับปีนี้ต้นพันธุ์มันสำปะหลังหายากมาก มันมีราคาที่แพงมากนะครับต้นพันธุ์มัน สองเดือนนะครับมันสองเดือนพันแปดหนึ่งครับผมพ่อแม่พี่น้อง มันแรงครับพอดีฝนมันไม่มีมาเลยครับช่วงนี้ แปลกมากเลยมันแรงจริงๆครับผม ดูครับพ่อแม่พี่น้องดูผมฉีดยานะฉีดยาโดนใบมันเสียหายนะครับเนี่ยเสียหายนะ แบบนี้ถือว่าเสียหายนะครับแต่ก็ถือว่าต้นมันยังไม่ตายนะครับนี่ดู ไหม้เลยครับผมนะ แต่ก็ยังดีแต่ว่ามันก็พยายามนะครับถ้าเกิดใครจะฉีดยาฆ่าหญ้า ชนิดดูดซึมหรือชนิดเผาไหม้ก็แล้วแต่นะครับพยายามเลยต้องระวังให้ดีครับผม ถ้ามันถูกต้นมันของเราแล้วมันอาจจะทำให้เกิดการชะงักนะครับชะลอการเจริญเติบโตนะครับ ทำให้ต้นมันนั้นเสียเวลาเสียโอกาสที่จะเจริญเติบโตนะครับจากปกติมันน่าจะเจริญเติบโตได้ดีกว่านี้อะไรประมาณนั้นนะครับผม โอ้ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับพี่น้องดู เสมอเอวแล้วครับผมสองเดือนครับผมเป็นมันพันแปดหนึ่งเนาะก้านแดงครับผมแปดหนึ่งก้านแดงนะครับ เห็นไหม ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับผม ต้องรอใส่ปุ๋ยก่อน มันแรงจัดครับปีนี้ยังไม่ได้โดนฝนเลยครับถ้ามันมีฝนตกลงมานะครับ มันมีน้ำมันมีดินที่มันชื้นกว่านี้ผมก็จะมาขุดใส่ปุ๋ยอยู่ครับ นี่ครับเราพาไปดูอีกล็อกหนึ่งครับอันนี้เป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์ครับเป็นเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์นะครับ ปลูกวันเดียวกันครับผม แต่ว่าเราแบ่งล็อกครับอันนี้มันเป็นคันนานะคันกั้นระหว่างเขตแดนนะครับเนาะ ฝั่งนี้เป็นแปดหนึ่งนะครับสองไร่อันนี้เป็นเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์นะครับหนึ่งไร่ครับผม ดูครับ เอาเรื่องเหมือนกัน นะครับ เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ถ้าขุดอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนก็เปอร์เซ็นต์แป้งเนี่ยสุดยอดเลยครับถือว่าสูงใช้ได้ทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นแปดหนึ่งนะครับ เน้นน้ำหนักครับแปดหนึ่งน้ำหนักเยอะ เปอร์เซ็นต์แป้งอาจไม่สูงเท่าไหร่ นี่ครับ สวยมากเลย สวยกว่าพันแปดหนึ่งอีกครับผม แปลงนี้เหมือนกันเพิ่งมาฉีดยาฆ่าหญ้าดูดซึมชนิดดูดซึมไปนะครับ เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับ หญ้าก็ตายเกลี้ยงเลย แต่ละร่องเป็นไงครับสะอาด นี่ครับก็ถือว่าสมบูรณ์สวยเหมือนกันครับเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์นะครับ ปลูกแยกกันครับสองสายพันธุ์แยกกัน เราจะได้รู้ว่าตัวไหนเปอร์เซ็นต์แป้งดีแล้วก็ ผลผลิตดีแตกต่างกันเพียงใดนะครับเราจะมาเปรียบเทียบตอนที่เราขุดนะครับเนาะ นี่เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ หนึ่งไร่ครับอายุสองเดือนเช่นกันครับผม ช่วงนี้มันสำปะหลังเป็นโรคใบด่างเยอะครับผมนะ ไม่เป็นไรครับผม มันไม่ได้เป็นแค่เพียงเรานะครับคนอื่นก็เป็นกันเยอะแยะครับผมนะ คนอื่นก็ปลูกสามสิบสี่สิบไร่ก็เป็นทั้งหมดเลยนะครับอันนี้เราแค่สามไร่เองมันก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วเราค่อยหาวิธีมาแก้ไขครับผม โอเคครับผมถ้าเกิดคลิปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องถูกใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับ ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อพาทำนะครับ เดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ